We both deserve it all.
กูสตาร์สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Go Channel ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับนะ วันนี้นะครับนะผมก็จะออกเดินทางอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับนะก็เข้าสู่ช่วงรายการหนีเที่ยว ครั้งนี้นะครับเราก็จะออกหนีเที่ยวอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันครั้งนี้นะครับเราก็จะออกหนีเที่ยวพักผ่อนนะครับ ไม่เชิงว่าพักผ่อนหรอกหนีเที่ยวได้แหละ <laughs> หนีงานด้วยนะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนนะผมก็จะออกหนีเที่ยวไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผมนะไม่เคยตั้งแต่เกิดมาเลยแหละผมไม่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่เว้ยแล้วครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งแรกของผมที่ต้องขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมอะไรแบบต่างๆ ทุกคนก็จะเรียกว่าต้องไปเที่ยวเชียงใหม่นะเว้ยปลายปีนี้ต้องเที่ยวเชียงใหม่นะเว้ยเออโอเควันนี้นะครับนะเราก็เลยแบบเขาเรียกว่าหนีแล้วกันนะครับใช้คำว่าหนีจริงๆนะครับนะผมก็จะออกหนีเที่ยวนะครับไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนก็ไปครั้งนี้นะครับผมก็จะออกไปคอนเสิร์ตนะครับนะซึ่งมีคอนเสิร์ตชื่อว่าเชียงใหญ่ Festival สองนะครับนั่นเป็นครั้งที่สองแล้วในจัดงานครั้งนี้ที่จริงผมก็ไม่ได้เชิงว่าจะไปนะครับทุกคนเผอิญว่าณตอนนั้นน่ะคือเพื่อนนะชวนผมอยากจะไปอยากให้แบบไปเป็นเพื่อนไปสนุกสนานอยู่ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเออผมก็เลยเหมือนกับเขาเคยมาหาอย่างเงี้ยมาหาผมมาเที่ยวที่กรุงเทพแล้วครั้งเนี้ยเขาก็อยู่สุโขทัยนะครับทุกคนไม่อยู่เชียงใหม่แต่เขาก็แบบเหมือนกับอยู่ใกล้ๆกันก็เลยเหมือนกับชักชวนผมไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยกันนะครับนะก็ถือว่างานนี้คือจัดงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ผมก็เลยจะไปโอเคครับนะก็ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วก็จะออกเดินทางรถไฟนะครับนะเป็นครั้งแรกในการนอนรถไฟไปที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับนะจากที่คลิปแล้วที่ผ่านมาเราเคยนั่งรถไฟไปที่อุดรธานีเพื่อกลับบ้านเราใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยเราก็จะออกเดินทางไปเที่ยวแบบเต็มที่แบบเต็มจริงๆนะครับทุกคนนะก็โอเคครับไว้เจอกันที่หัวลำโพงนะครับ
ตู้เสบียงจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ท่านผู้โดยสารกรุณาจัดเตรียมให้เพียงพอสำหรับการเดินทางด้วยค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย Attention please.
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ เอ๊ะ ก็เราตอนนี้เราก็อยู่ที่ รถไฟนะครับนะนั่งรถไฟนะครับนอนรถไฟเออนะฮะอยู่ที่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับนะ ก็บรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับนะอ่าก็อาจจะมีความเขาเรียกว่า คือ สิ่งที่สิ่งที่เราจะไปอ่ะเราจะไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมก็คือบรรยากาศก็ในการเดินทาง เดินทางด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแตกต่างจากที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดคือ ที่อะไรนะ ที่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 
เอามาเสบียงไม่มีพี่ครับมาเลย
มีมีแล้วครับมีแล้วครับ
เอาไว้สักกล่องไหม
ไม่เป็นไรครับมีแล้วครับ
ข้าวไหมครับเสบียงไม่มีนะ
ก็นั่นแหละครับทุกคนนะเมื่อกี้ก็ทางเมื่อกี้เขาก็ประกาศนะครับว่าจะไม่มีเสบียงขายในที่ตู้รถนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนอะไรต่างๆเขาก็แบกข้าวแบกอะไรข้าวกล่องมาขายนะครับทุกคนแต่ว่าเผอิญว่าผมมาซื้อข้าวมาซื้อขนมซื้ออะไรต่างๆมาแล้วแหละ ก็ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเสบียงไว้ให้กับตัวเองนะครับนะ ก็ประมาณนั้น เราต่อ <laughs> ก็นั่นแหละเราก็จะดูบรรยากาศนะครับด้านข้างนะครับการที่เราจะไปเชียงใหม่ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะไปเชียงใหม่ก็นั่นแหละนะครับทุกคน ไว้เจอกันที่เชียงใหม่แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็มาที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับมาถึงที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกเดินทางต่อแล้วเข้าที่พักนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะเอ่อรอเพื่อนนะครับนะเนื่องจากว่าเพื่อนออกมาช้าครับทุกคนโอเคครับนะเราไปเจอกันที่พักแล้วกันครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับทุกคนนะ ก็อยากจะบอกว่า เอ่อเรายังไม่ได้เช็คอินนะ เนื่องจากว่าเราต้องรออีกประมาณช่วงบ่ายสองถึงจะเช็คอินได้นะครับตอนนี้ก็นั่งรอที่พัก นะครับนะรอใครรอเพื่อนครับทุกคน นั่นแหละงั้น เราก็ต้องรอไปนะครับนะตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็นั่นแหละ นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ ทำงาน นะครับ ผ่านออนไลน์ โอเค รอเพื่อนรอไป นี่นะครับสภาพห้อง แล้วก็เพื่อนของผม
สวัสดีครับ
ของเต็มกันหมดเลย ตรงนี้นะฮะเราก็เตรียมที่จะอาบน้ำนะครับเพื่อที่จะไปงานคอนเสิร์ตเชียงใหญ่ Festival สองนะครับทุกคนก็ตอนนี้พักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวก็อาบน้ำเสร็จปุ๊บก็จะออกไปที่งานนะครับไว้เจอกันที่คอนเสิร์ตครับ ณตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ก็ยังรถติดอยู่ จักรยานก็มานะครับตอนนี้ ตอนนี้เอาหมดครับตอนนี้ เหมาหมดตอนนี้ ตอนนี้ปั่นไม่ได้ครับเนื่องจากโซ่ตก
Two hours later.
ตอนนี้นะครับต้องเดินเอานะครับทุกคนเชียงใหญ่เฟสนะครับนะ ปีหน้าถ้าใครจะมาให้เดินมาเองนะครับผมจอดรถไว้ข้างนอกแล้วก็เข้ามาพาตัวละคร เดินมาไวกว่าครับทุกคนเชื่อผมโอเค
ขอบคุณจริงๆที่เธอ ถึงฉันจะเพียงจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงที่ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจ ตอบแทนมันฉันมี เธอมันคงไม่ดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ ฉันต้องเสียใจ เวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธอ เพราะรู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน เสียเธอไป
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนครับก็เมื่อวานนะครับหลังจากที่ไปคอนเสิร์ตนะครับวันแรกนะครับนะก็เละเทะพอสมควรนะครับทุกคนก็ก่อนจะไปถึงงานก็รถติดมากนะครับรถติดมากๆนะครับก็วันนี้ก็คงจะรถติดเช่นกันแต่ว่านั่นแหละเราก็ต้องหาทางแล้วแวกใกล้ๆนั้นนะครับก็คืออาจจะอ้อมหรืออะไรต่างๆก็ไม่รู้นะไม่ทราบเหมือนกันก็ว่านั่นแหละวันนี้วันที่สองฮะก็สนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ นั่นแหละโอเคครับไปครับ
แล้วเรื่องราวในวันนี้ ที่เกิดนั้นมันกำลังกระทบ ไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกที่ไรสุดท้ายต้องเป็นฉันเองเสียใจเพราะที่ผ่านมา น้ำตาเสียไป ในสิ่งที่คล้ายกับความรัก ที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ คนกลางทางเธอรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร คงรู้ดีว่าไม่พอ ก็ทำให้ดีที่สุด
สวัสดีวันที่สามครับทุกคน วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปกินข้าวกันนะครับ
In five hundred meters,
หลังจากที่
turn right.
เสียงหายกับงานเชียงใหญ่เฟส สองวัน ก็วันนี้เราก็จะออกเดินทางชิวๆนะครับ ในคาเฟ่ในเมือง ตอนนี้เราออกเดินทางไปกินข้าวกันนะ สวัสดีครับผม ไป ก็ สวัสดีครับทุกคนนะก็อ่าไอคลิปนี้นะครับคลิปที่ผมตัดต่อหน้าปัจจุบันนะครับนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปปีสองพัน อ่าตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบนะครับนะตอนนี้ก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับนะ อ่าพอดีว่าอ่าตอนนั้นนะครับเรา ได้ไปเที่ยวนะครับนะคอนเสิร์ตเชียงใหม่นะครับหรือเชียงใหญ่เฟส อ่า Festival สองนะครับนะก็อ่า นั่นนะครับก็คือ อ่าอยากให้ทุกคนได้รับทราบนะครับถ้าเกิดว่าผมได้ปล่อยคลิปในช่วงเวลานี้ก็อ่าอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอ่าตอนนั้นนี่คือ ถามว่าเป็นช่วงวิกฤต อ่าของโควิดไหมยังระบาดอยู่ไหมก็ระบาดนะครับแต่ณตอนนั้นนี่คืออยากจะบอกว่า อ่า ยังไม่ได้ระบาดหนักเป็นเฟสสองนะครับเฟสสองเฟสสามมาเรื่อยๆมานะครับเป็นช่วงประมาณเฟสแรกแล้วก็หายหายอยู่ในช่วงระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะเริ่มประมาณเดือนธันวาเป็นระยะสองอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับนะว่าตอนที่ผมไปเที่ยวนั้นนะครับไม่มีไม่ได้ว่าอ่าเราไปเที่ยวโดยที่ว่าโอเคไปเที่ยวเพื่อที่จะให้การแบบแพร่กระจายในนู่นนี่นั่นนะครับนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยอีกอย่างหนึ่งผมก็อ่าตรวจสุขอ่าเขาเรียกว่าตรวจโควิดนะครับนะทุกๆสองสัปดาห์นะครับสิบสี่วันนะครับนะหลังจากณตอนนี้ก็คือเป็นเฟสที่สามหรือเฟสที่สี่ผมไม่แน่ใจนะครับนะตอนนี้ก็ระระบาดหนักพอสมควรนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ กับการที่ผมปล่อยคลิปในครั้งนี้ในคอนเสิร์ตที่ผมไปเที่ยวที่ เชียงใหม่นะครับนะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับแล้วก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระทืบเลยกระทืบ subscribe ให้เยอะๆนะครับเพื่อจะเป็นให้กำลังใจกับผมแล้วก็ทำคลิปต่อไปนะครับนะก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับนะเป็น ถ้าออกไปข้างนอกก็ให้ใส่แมสหมั่นล้างมือทาเจลแอลกอฮอล์ตลอดนะครับนะก็ ก็หวังว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับนะก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปครับสวัสดีครับ คุณมุสตา